คนสวย คนสวยทำอะไร อุ๊ยอารมณ์ดีจังเลยวันนี้ ยิ้มตลอด <laughs> ยิ้มตลอดเลย อารมณ์ดีได้เดินเล่น <laughs> โอเคนะเปิดพัดลมอะไรให้ละ เล่นกับน้องเลโกะไป เออถ้าได้ยิ้มก็ยิ้มจังเลย <laughs> โอเค เหมือนจะรู้เรื่อง แต่เราเนี่ยน้ำนิ่งไหลลึกนะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม เรานี่น้ำนิ่งไหลลึก ดูหน้าดูทำหน้า ดูทำหน้าทำตาสิ <laughs> อารมณ์ดี ตุย ตุยทักทายก่อน ตุยทักทาย FC แล้ว ตุย ตุยยิ้มหน่อยแต่ตุยนี่เขายิ้มตลอด โอเคนะ บาย บาย action อีก จะ action อีก <laughs> คนสวย